ท่องบางกอกราตรีเมื่อ100 ปี ความลับของสีสันใต้เงามืดแห่งอดีตกาล หากว่าเราย้อนเวลากลับไปเมื่อสักศตวรรษก่อนนะครับ บางกอกเนี่ยยังไม่ได้เป็นมหานครที่เต็มไปด้วยตึกสูงและก็แสงสีแล้วครับ แต่ว่าเป็นเวทีของความบันเทิงที่ก็ซ่อนเร้นอยู่ในเงามืดของโรงน้ำชา เสียงเครื่องสายจีนนะครับ และก็เงาของหญิงสาวในชุดกี่เพ้าครับ เป็นภาพที่คุ้นตาของถนนในย่านเจริญกรุง เยาวราชและก็สามยอดนะครับ ชีวิตยามค่ำคืนในย่านนี้เป็นมากกว่าการค้าขายและก็การสัญจรครับ มันคือโลกอีกใบหนึ่งครับ ที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ลึกลับ และก็เรื่องราวที่รอการค้นพบครับ โรงน้ำชาเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่สถานที่ดื่มชานะครับ แต่ว่าเป็นเวทีของการผ่อนคลาย และก็ความสัมพันธ์ที่มากกว่าการพบปะของผู้คนครับ ชายหนุ่มผู้โหยหาความอบอุ่น และก็เสียงหัวเราะ และก็เสียงดนตรีด้วยนะครับ ก็จะพบว่าหญิงสาวในชุดกี่เพ้าเนี่ยไม่ได้มีเพียงหน้าที่เสิร์ฟน้ำชาครับ แต่จะเป็นผู้รับฟัง และก็เป็นผู้สร้างบรรยากาศที่ทำให้ค่ำคืนของพวกเขาเนี่ยยาวนานขึ้นนะครับ โลกของโรงน้ำชาและก็สถานเริงรมย์เหล่านี้เนี่ยจึงไม่ได้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์บางกอกนะครับ แต่เป็นภาพสะท้อนของยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไปครับ จากโรงน้ำชาเนี่ยสู่สถานบันเทิงครับ จากตรอกซอกซอยที่เคยคึกคัก จนถึงซากตึกเก่าที่ไร้ชีวิตชีวาเนี่ยทุกตารางนิ้วของบางกอกเนี่ยเคยเป็นพยานถึงความรุ่งเรืองของธุรกิจที่แฝงไปด้วยเรื่องราวที่ไม่เคยถูกจารึกอย่างเป็นทางการครับ แต่ว่าในซอกหลืบของอดีตเนี่ยยังมีเสียงกระซิบของความทรงจำของผู้คนที่เคยใช้ชีวิตและก็โลดแล่นอยู่ในยุคทองของบางกอกโลกีครับ และก็การเปลี่ยนแปลงรวมถึงเสน่ห์แห่งวันวานที่ยังตราตรึงอยู่ในประวัติศาสตร์ของเมืองหลวงแห่งนี้นะครับ วันนี้ผมจะชวนคุณผู้ฟังเนี่ยย้อนอดีตไปท่องราตรี เพื่อมองดูภาพของอดีตในเงามืดครับ ที่เต็มไปด้วยสีสันและก็ความเย้ายวนครับ เมื่อร่วมๆ100 ปีก่อนด้วยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่คนติดเล่า Podcast กับผมปิงปองนะครับ พบกันได้ทาง YouTube Channel ของคนติดเล่า Podcast ครับ Facebook และก็ TikTok ในชื่อคนติดเล่าครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็กรุณากด subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนครับ กดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยครับ และถ้าจะสนับสนุนเป็นกำลังใจให้ช่องประวัติศาสตร์เล็กๆ ช่องนี้ ก็สามารถสนับสนุนได้นะครับ ด้วยการกดขอบคุณหรือว่า Super Thanks ทางหน้า YouTube ได้ครับ เพื่อให้คอนเทนต์ประวัติศาสตร์เล็กๆ นี้จะยังมีลมหายใจต่อไปครับ ขอบพระคุณมากครับ ข้อมูลในวันนี้เนี่ยจากบทความและก็หนังสือหลายเล่มนะครับโดยเฉพาะบทความของคุณศักดิ์สวรัตน์และก็ของคุณวีรยุทธ์ปีสาลีครับ คุณผู้ฟังครับถ้าเราเนี่ยไล่เรื่อยไปตามถนนเจริญกรุงถนนสำหรับรถยนต์สายแรกของเมืองเนี่ยก่อนที่จะมีถนนบำรุงเมืองและก็เฟื่องนครนะครับ ถ้าเราผ่านจากปัจจุบันกลับไปสู่อดีตผ่านยุคของรถรางและก็รถเจ๊กหรือว่ารถลากกันนะครับจากยุคของกรุงเทพมหานครเนี่ยไปสู่เมืองบางกอกในอดีตที่มีประชากรไม่ได้มากมายนะครับมีรถยนต์อยู่ไม่กี่คันซึ่งมันก็มีการเปลี่ยนแปลงมาถึงปัจจุบันนี้มากมายครับแต่ว่าเส้นทางของผู้ชายที่รักสนุกเนี่ยกลับไม่เปลี่ยนแปลงไปมากนักนะครับ ถนนโลกีหญิงนครโสเพณีโรงฝิ่นโรงน้ำชาโรงระบำเปลื้องผ้าเนี่ยเรียงหน้ากันเข้ามาไม่เคยขาดครับจนกระทั่งยุคของอาบอบนวดค็อกเทลเลาจ์แล้วก็ผู้หญิงมือถือแห่งยุคมหานครของกรุงเทพเนี่ยนะครับอันนี้เป็นความจริงซึ่งเราก็ปฏิเสธกันยากจริงๆนะครับ ร่วมศตวรรษมาแล้วครับชายหนุ่มเลือดมังกรร่างเล็กผอมเกร็งผิวเหลืองเนี่ยเตร็ดเตร่อยู่บนถนนเยาวราชยามพลบค่ำหลังจากเลิกงานเสมียนร้านค้าส่งครับเพื่อที่จะบ่ายหน้ากลับไปยังบ้านพักย่านตลาดน้อยนะครับ แต่เขาก็สะดุดกับสถานที่และก็เสียงอันคุ้นเคยที่อยู่ข้างๆถนนครับเสียงของเพลงงิ้วและก็เครื่องสายจีนครับรวมถึงคำร้องเสนาะหูแว่วมาจากภายในนะครับซึ่งมันก็คือการเชิญชวนอันเคลิบเคลิ้มครับ ป้ายไม้เหนือประตูเนี่ยบอกว่าที่นี่คือหัวฉาครับซึ่งมีความหมายอันชวนเคลิ้มว่าน้ำชาและดอกไม้ครับที่อยู่คู่กับถนนสายนี้มานานแล้วล่ะครับ เป็นความคุ้นเคยครับที่ทำให้ผู้คนเนี่ยเปลี่ยนแผนการเดินทางเป็นการแวะพักจิบน้ำชาซึ่งเป็นชาจีนชั้นดีนะครับและก็ทอดอารมณ์กับดอกไม้ที่นั่นสักชั่วยามหนึ่งแหละครับ เพียงก้าวแรกที่เราเหยียบย่างเข้าไปเนี่ยลูกจ้างร้านขายของชำธรรมดาเนี่ยก็จะรู้สึกเหมือนว่าตัวเองเป็นคนสำคัญของที่นั่นครับ เมื่อโกซึ่งเป็นเจ้าของร้านที่เชื้อชาติเดียวกันนั่นแหละครับก็จะออกมาต้อนรับขับสู้และก็เชื้อเชิญให้เข้าไปพักผ่อนในห้องเล็กๆที่ประกอบด้วยเตียงนอนม้านั่งและก็ม่านบังตาสีสันสวยงามนะครับ บริกรซึ่งท่าทางนอบน้อมเนี่ยก็จะยกน้ำชาร้อนๆพร้อมจอกกระเบื้องครับและก็ชาจีนห่อเล็กๆถาดขนมขบเคี้ยวที่บางครั้งก็เป็นถั่วตัดขนมเปี๊ยะนะครับ ไม่นานนักเนี่ยหญิงสาวชาวจีนวัยรุ่นเนี่ยก็จะมารับหน้าที่ต้อนรับขับสู้ครับและก็อยู่เป็นเพื่อนคลายเหงารวมไปถึงคลายเครียดด้วยนะครับ เธอเหล่านั้นนะมักจะใส่ชุดกี่เพ้าแบบจีนครับและก็ผัดแป้งทาหน้าขาวนวลนะครับแต่ก็ออกจะเย้ายวนอารมณ์ของชายหนุ่มพอสมควรแหละครับ แต่ชายหนุ่มนี่ก็อาจจะพึงใจแค่จับมือถือแขนหยอกล้อเกี่ยวพากันตามประสาชายหนุ่มซุกซนนะครับ แต่ถ้าจะมากไปกว่านั้นนะต้องเป็นเรื่องของฝีไม้ลายมือหรือว่าเงินตราในกระเป๋าครับที่จะหิ้วเธอขึ้นไปบนเล่าเต้งนะครับหรือว่าพาไปที่อื่นๆครับ คนหนุ่มใจร้อนก็มักจะมาที่นี่ครับและใช้เวลาอยู่ภายใต้อารมณ์ลุ่มหลงเนี่ยอยู่เป็นประจำครับ ส่วนผู้เฒ่าที่สังขารอ่อนล้ากับชีวิตมากเนี่ยก็มักจะเรียกหมอนวดครับที่ค่อนข้างจะสูงอายุและก็อยู่ประจำมาบริการนวดเฟ้นแก้ปวดเมื่อยเป็นพิเศษครับหมอนวดเหล่านี้เองครับมีพื้นฐานและก็พื้นเพมาจากคนรับใช้ในโรงยาฝิ่นครับที่เคยให้บริการลูกค้าทั้งนวดเฟ้นและก็ปั้นยาฝิ่นนะครับ หลังจากที่โรงยาฝิ่นเนี่ยถูกสั่งปิดแล้วก็เป็นสถานที่ผิดกฎหมายเนี่ยสถานที่ที่สามารถจะทำมาหากินได้ก็คือโรงน้ำชาต่างๆนี่เองแหละครับ และถ้าย้อนขึ้นไปทางตึก7ชั้นนะครับชายจีนคนหนึ่งก็มาเช่าที่โรงงิ้วบริเวณตึก7ชั้นตรงข้ามกับสี่แยกเฉลิมบุรีเนี่ยข้างโรงหนังเทียนกัวเทียนนะครับเปิดเป็นโรงน้ำชาขึ้นอีกแห่งครับใช้ชื่อร้านว่าหลักลักครับ ในภาษาจีนเนี่ยมีความหมายถึงความสุข6อย่างครับ เป็นโรงน้ำชาอยู่ข้างบนนะครับแล้วก็มีโรงงิ้วอยู่ข้างล่างกลายเป็นโรงน้ำชาที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากในสมัยนั้นครับเพราะว่าการบริการและก็ผู้หญิงครับรวมถึงการแสดงต่างๆชื่อของหลักลักก็ยังปรากฏอยู่ในสารบบของโรงน้ำชาในยุคเริ่มแรกนะครับซึ่งต่อมาเนี่ยย้ายมาอยู่ที่ศูนย์การค้าวรรัตน์ที่ถนนจันทร์นะครับ ห่างจากหลักลักไม่นานนะครับบริเวณตึก5ชั้นที่ถนนเยาวราชเนี่ยก็มีร้านน้ำชาชั้นยอดอีกร้านหนึ่งครับที่มีจุดขายค่อนข้างแตกต่างและก็ถือกันว่าเป็นแนวคลาสสิกครับก็คือร้านเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกับโรงภาพยนตร์เฉลิมบุรีนะครับและก็เป็นร้านน้ำชาที่ตั้งอยู่บนดาดฟ้าของตึกครับสามารถมองเห็นทิวทัศน์รายรอบได้กว้างไกลครับ ชาวโรงน้ำชาในยุคนั้นถือว่าเป็นจุดชมวิวอีกแห่งของกรุงเทพเลยนะครับซึ่งจะว่าไปก็ไม่ได้ต่างจากภัตตาคารระดับหรูบนยอดตึกสูงของโรงแรมหรูๆในปัจจุบันนี้แหละครับ ในยุคที่โรงยาฝิ่นเนี่ยกลายเป็นสิ่งผิดกฎหมายเนี่ยโรงน้ำชาซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเป็นของชาวจีนซึ่งอยู่ไล่เลี่ยเวลากันเนี่ยก็มาถึงยุคเฟื่องฟูครับ ผู้หญิงและก็น้ำชาเนี่ยกลายเป็นที่ปรารถนาของชายในสมัยนั้นครับซึ่งหากไม่นับรวมบรรดาซ่องที่เกิดขึ้นทั่วทุกมุมของเมืองบางกอกเนี่ยโดยเฉพาะช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยย่านเยาวราชสำเพ็งและก็ใกล้เคียงเนี่ยก็ตื่นอยู่เสมอเลยนะครับอย่างน้อยก็5 ทุ่มเที่ยงคืนครับซึ่งถือว่าดึกมากแล้วในสมัยนั้นนะครับถนนเริงรมแห่งนี้ก็มีตั้งแต่โรงยาฝิ่นร้านเหล้าโรงหวยโรงน้ำชา ถ้าเอ่ยชื่อตรอกซอกซอยเหล่านี้ชายหนุ่มในยุคนั้นคงจำได้ครับไม่ว่าจะเป็นตรอกบำเพ็ญบุญย่านสะพานถ่านนะครับย่านสามยอดสะพานเหล็กสำเพ็งหรือมายุคหลังๆก็ขยายตัวไปจนถึงย่านหัวลำโพงและก็ซอยซับครับ สำนักบริการอันมีหญิงนครโสเภณีเป็นจุดขายเหล่านี้มักแยกแยะกันไม่ออกอย่างแจ่มชัดครับไม่ว่าจะเป็นซ่องเป็นโรงระบำโป๊หรือว่าโรงน้ำชาของชาวจีนครับเพราะว่าในความหมายและความต้องการอันแท้จริงของบรรดาลูกค้าแล้วเนี่ยก็คือการปลดปล่อยอารมณ์และก็ผ่อนคลายกับหญิงบริการครับ จะต่างกันที่รูปแบบและก็จุดขายเท่านั้นแหละเช่นซ่องเนี่ยเป็นสถานที่ประกอบกิจอย่างที่ตรงไปตรงมาครับมีลักษณะเป็นบ้านหรือว่าห้องแถวครับแล้วก็เป็นห้องขนาดเล็กมีเตียงนอนนะครับส่วนใหญ่ในสมัยนั้นมีเจ้าของเป็นคนไทยครับและก็มักจะมีแม่เล้าเนี่ยเป็นผู้จัดการทั่วไปคอยต้อนรับขับสู้ครับ ส่วนโรงน้ำชาเนี่ยมีลักษณะที่ผสมผสานครับกลมกลืนกับวัฒนธรรมจีนเข้ามาในงานบริการครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเจ้าของจะเป็นชาวจีนแท้ๆครับที่เข้ามาทำมาหากินในเมืองไทยครับ ที่ต่างและก็แปลกแหวกแนวออกไปค่อนข้างมากเนี่ยก็เห็นจะเป็นโรงระบำโป๊ครับที่บริเวณตึก7ชั้นของนายหรั่งเรืองนามครับซึ่งขึ้นชื่อมากในยุคนั้นนะครับราวๆสักปี 2488 ครับ ว่ากันว่านายหรั่งเนี่ยเป็นลูกครึ่งเยอรมันฮอลันดานะครับเป็นชาวตะวันตกที่นำของแปลกใหม่เข้ามาสู่ถนนสายเริงรมย์ของคนไทยในยุคเมื่อศตวรรษก่อนครับ คนหนุ่มยุคนั้นจะรู้จักโรงละครของนายหรั่งเป็นอย่างดีครับใครๆก็อยากแวะเวียนไปย่านตรอกบำเพ็ญบุญครับ โรงระบำที่ว่าอยู่บนชั้น2ของตึกครับก่อนช่วงเวลาการแสดงราวๆสัก20นาทีเนี่ยจะมีสาวๆนุ่งน้อยห่มน้อยเนี่ยออกไปเต้นรำครับเป็นการเชิญชวนลูกค้าให้เข้ามาชมนะครับ ช่วงเริ่มการแสดงก็จะมีการบรรเลงเพลงมาร์ชเป็นการโหมโรงครับหลังจากนั้นสาวๆในชุดแบบฝรั่งเนี่ยก็จะออกมาเต้นรำเปิดผ้าผ่อนให้ชมจากน้อยไปมากนะครับจนกระทั่งในช่วงสุดท้ายของการแสดงเนี่ยก็จะเปลื้องผ้าจนเกือบหมดนะครับ โรงระบำของนายหรั่งเนี่ยมีชื่อเสียงอยู่พักใหญ่ครับแต่ก็ต้องปิดตัวเองลงเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะปัญหาเศรษฐกิจครับทำให้ไม่สามารถเปิดแสดงต่อไปได้นะครับ สีสันของถนนเริงรมย์ในสมัยนั้นก็จืดจางลงไปอีกเล็กน้อยครับแต่ความต้องการของบรรดาลูกค้าประจำเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนหรอกครับ ต่อมาในช่วงหลังปี 2501 ครับซึ่งเป็นปีที่ประกาศยกเลิกใบอนุญาตโรงยาฝิ่นและสถานโสเภณีที่มีอยู่มากมายนะครับแต่การบริการรูปแบบต่างๆเหล่านี้ก็ยังคงอยู่ครับมีอยู่แล้วก็เปลี่ยนรูปแบบไปบ้างเท่านั้นเองครับ มีหนังสืออันถือเป็นบทความสำคัญทางประวัติศาสตร์ชิ้นหนึ่งครับเขียนโดยท่านเสถียรโกเศศหรือว่าพระยาอนุมานราชธนนะครับเมื่อปี 2512 ครับชื่อหนังสือว่าฟื้นความหลังภาค 3 ครับ ได้เล่าเรื่องของสถานเริงรมย์การเที่ยวผู้หญิงในอดีตไว้อย่างละเอียดทีเดียวครับในหนังสือเนี่ยบอกอย่างนี้ครับบอกว่าแม้แต่ในกรุงเทพเองในสมัยนั้นก็คงมีจำกัดอยู่ในสามเพ็งเท่านั้นหรือกระจายออกไปที่อื่นบ้างแล้วข้าพเจ้าก็ทราบไม่แน่ชัดเพราะยังเด็กมากอยู่จะไปรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องพรรค์นี้ ยังจำได้เงาเงาเมื่อข้าพเจ้าอายุราว 7-8 ขวบ คนที่บ้านเคยพาแวะไปตึกแถวห้องหนึ่งที่ถนนเจริญกรุงข้างวัดสามจีนหรือวัดไตรมิตรในปัจจุบันแล้วถูกผู้หญิงสาวๆ 2-3 คนกลุ่มรุมแก้ผ้าและอาบน้ำทาขมิ้นทาแป้งให้ เสถียรโกเศศนี้เล่าต่อไปในหนังสือนะครับบอกว่าเราอาจเดาได้ด้วยเหตุผลว่าหญิงหาเงินหรือหญิงหากินด้วยการค้าประเวณีจะต้องเกิดมีขึ้นเป็นธรรมดาเมื่อบ้านเมืองมีความเจริญด้วยเงินทองซึ่งทุกคนต้องการอันเนื่องด้วยมีชาวต่างประเทศเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารทำการค้าขายตั้งเป็นห้างเป็นหอขึ้นแต่การค้าประเวณีผิดกว่าการค้าชนิดอื่นเพราะถือว่าชั่วจึงเรียกผู้หญิงหากินอย่างนี้ว่าผู้หญิงชั่ว เมื่อเวลาล่วงมาแล้ว70ปีหรือกว่านั้นที่สนุกในกรุงเทพที่มีอยู่เป็นหย่อมๆตามบ่อนเบี้ยและโรงหวยเพราะมีคนไปเล่นเบี้ยและแทงหวยและเที่ยวเตร่หาความสำราญมีคนพลุกพล่านในเวลาค่ำคืน ที่สนุกเหล่านั้นมีขนาดใหญ่บ้างเล็กบ้างแล้วแต่ทำเลที่ตั้งของสถานที่เช่นนั้นแต่ที่สนุกมากคือในท้องสามเพ็งบางตอน เสถียรโกเศศยังกล่าวถึงโรงผู้หญิงคนชั่วไว้อีกตอนหนึ่งซึ่งพอจะนำมาเชื่อมโยงกับเรื่องราวของโรงน้ำชาซึ่งเป็นของคนจีนและก็ซ่องนะครับบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่าเมื่อข้าพเจ้าเป็นหนุ่มแล้วโรงผู้หญิงคนชั่วที่ตรอกแตงและตรอกโรงเขียนไม่มีแล้วไม่ใช่เห็นว่าโรงผู้หญิงคนชั่วไทยเป็นบ่อเกิดแห่งความฟุ้งเฟ้อและผิดศีลธรรมแต่ที่ต้องเลิกไปเพราะบริเวณตรอกเหล่านั้นกลายเป็นโรงผู้หญิงคนชั่วชาวกวางตุ้งไปหมดนี่เห็นไหมถูกแย่งเอาไปแม้แต่อาชีพค้าประเวณียังเหลือที่เป็นโรงคนชั่วหญิงไทยอยู่ก็ที่ตรอกเต้าสมัยนั้นที่หน้าโรงผู้หญิงคนชั่วยังไม่มีโคมเขียวจุดแขวนไว้เพื่อบอกให้รู้ว่าเป็นโรงผู้หญิงอย่างนั้น ท่านเล่าต่อไปอย่างนี้ครับบอกว่าเมื่อเดินผ่านโรงหญิงคนชั่วจีนในเวลาเย็นๆตอนหัวค่ำที่จริงจะเรียกว่าโรงจะต่ำไปเพราะกลายเป็นพวกโรงม้าโรงรถควรเรียกว่าอาคารจะเหมาะกว่าเพราะว่าเป็นตึกสองชั้นตรงบานประตูมีลูกกรงไม้รูปกลมๆใหญ่มีขนาดเขื่องโตเท่าลำแขนเปิดปิดได้เมื่อต้องการลูกกรงไม้นี้ไม่ได้วางกั้นตามแนวดิ่งแนวตั้งแต่กั้นขวางตามแนวนอนมีช่องว่างระหว่างลูกกรงพอยื่นแขนลอดเข้าไปหรือออกมาได้สะดวก เมื่อมองลอดช่องลูกกรงเหล่านั้นเข้าไปจะเห็นหญิงสาวชาวจีน 2-3 คน ข้าพเจ้าจำได้ว่าเคยเข้าไปนั่งข้างในนั้น2 หรือ 3 ครั้งเป็นอย่างมากห้องหับที่หลับที่นอนของหญิงคนชั่วจีนที่ข้าพเจ้าได้ไปเห็นมาดูสะอาดสะอ้านหมดจดน่าทอดกายลงนอนเล่นได้สบายพร้อมทั้งเครื่องอุปกรณ์ใช้สอยอย่างดีในสมัยนั้นก็มีอยู่ครบครัน ชาวจีนถือว่าเป็นวิสาหกิจกล้าได้กล้าเสียกว่าไทย เสถียรโกเศศเนี่ยได้บันทึกเรื่องราวของโรงผู้หญิงคนชั่วไว้จากประสบการณ์ที่ได้คบหาเพื่อนชาวจีนนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเจ้าตำรับในเรื่องของสถานบริการต่างๆเริ่มจากโรงยาฝิ่นกลายมาเป็นโรงน้ำชาและก็พัฒนาขึ้นมาเป็นโรงแรมระดับต่างๆในปัจจุบันครับ เรื่องของถนนสายเริงรมเหล่านี้ไม่พ้นย่านเยาวราชสะพานหันและก็ใกล้เคียงแหละครับท่านพูดถึงอดีตครั้งนั้นเอาไว้ด้วยนะครับบอกว่ามีโรงผู้หญิงคนชั่วและร้านเหล้าร้านขายอาหารอยู่หลายแห่งถ้าจะไปเที่ยวสำเพ็งยามราตรีก็ไปเที่ยว2จุดนี้ ร้านขายอาหารส่วนมากเป็นร้านน้ำชาขนมจีบซาลาเปาเป็นพื้นแต่จะสั่งทำอาหารเป็นจานก็มีส่วนที่เป็นร้านขายอาหารจีนชาวแต้จิ๋วซึ่งเป็นร้านอย่างกินโต๊ะ เท่าที่จำได้มีผู้รู้จักกันดีคือร้านบันไดทองเพราะตามขั้นบันไดด้านตั้งซึ่งจะขึ้นไปชั้นบนติดแผ่นทองเหลืองสลักเป็นลวดลายโปร่งขัดเสียเหลืองสุกปลั่งจึงได้มีชื่อว่าอย่างนั้น ในประสบการณ์ครั้งหนึ่งของท่านเนี่ยได้พูดถึงเรื่องของร้านน้ำชาร้านอาหารและก็ขนมจีบซาลาเปาในย่านสำเพ็งเยาวราชซึ่งก็มักเป็นของชาวจีนกวางตุ้งนะครับรวมถึงสถานบริการต่างๆครับโดยเฉพาะในช่วงที่มีหญิงสาวชาวจีนเข้ามาให้บริการกันมากครับ และหญิงสาวเหล่านี้ก็เป็นเชื้อสายกวางตุ้งเช่นกันนะครับเป็นประสบการณ์ในอดีตที่ทำให้บรรยากาศของการขึ้นเล่าเต้งของบรรดาชายหนุ่มในยุคนั้นเนี่ยสภาพแวดล้อมภายในเนี่ยไม่ต่างจากโรงน้ำชาในยุคเริ่มแรกเท่าไหร่นักละครับรายละเอียดเป็นแบบนี้ครับบอกว่าพอแหวกม่านเข้าประตูพ้นไปแล้วก็เจอนางสาวชาวกวางตุ้งแก้มแดงดังดอกท้อนั่งอยู่ในห้องนั้นแค่คนเดียว เมื่อเห็นเราผลุดเข้ามาก็ลุกขึ้นมาต้อนรับปากก็พูดเป็นภาษากวางตุ้งสองสามคำฟังไม่เข้าใจแต่เดาได้ความเมื่อข้าพเจ้าและนายสมนั่งเก้าอี้ไม้ยาวไม้ชิงชันเรียบร้อยแล้ว หญิงคนนั้นก็รินน้ำชามาให้ดื่มคนละถ้วยมีเวลาสังเกตห้องหับและที่นอนหมอนมุ้งก็สะอาดสะอ้านเสียอย่างเดียวไม่มีหมอนหนุนศีรษะอย่างเป็นเบาะมีแต่หมอนกระเบื้องลายครามอยู่แทนที่หมอนชนิดนี้เห็นจะสำหรับผู้หญิงจีนใช้หนุนศีรษะเพื่อไม่ให้ทรงผมยับเกิดยุ่งเหยิง นั่นคงเป็นบรรยากาศการขึ้นเหล่าเต้งของโรงน้ำชาต้นตำรับดั้งเดิมอย่างไรอย่างนั้นแหละครับ แต้ไม้เนี่ยเป็นคำที่นักเที่ยวโรงน้ำชามักจะได้ยินได้ฟังจากโกเจ้าของร้านอยู่เป็นประจำครับนั่นก็หมายความถึงว่าต้องการขึ้นห้องหรือไม่ครับ ภาพของห้องหรือห้องพิเศษของบางคนที่เคยผ่านประสบการณ์จากโรงน้ำชามาแล้วเนี่ยอาจจะต่างออกไปบ้างครับก็คือเป็นห้องกั้นด้วยฝาไม้ประตูไม่มีกลอนหรือไม่ก็เป็นม่านรูดครับมีเตียงโต๊ะเก้าอี้กระโถนปากแตรนะครับน้ำชาพร้อมอุปกรณ์การดื่มชาครับซึ่งต่อมาเนี่ยก็เพิ่มน้ำเปล่าแล้วก็ขวดโซดาเข้าไปด้วยนะครับ ที่สำคัญของห้องพิเศษที่ว่าก็คือมีขนาดเล็กและฝากั้นห้องเนี่ยไม่ถึงเพดานครับทำให้เสียงเนี่ยเล็ดลอดทั่วถึงแล้วครับหรือถ้าหากขึ้นยืนบนเตียงก็สามารถจะเห็นภายในห้องอื่นๆได้เลยล่ะครับ ตั้งแต่สมัยของรัชกาลที่ 5 มาแล้วครับที่มีการควบคุมเรื่องกามโรคหรือว่าจาโป๊ฮวงครับในภาษาจีนโดยออกเป็นพระราชบัญญัติป้องกันสัญจรโรครศ127นะครับควบคุมเรื่องนี้ในเขตเมืองหลวงและก็หัวเมืองบางแห่งครับ นั่นหมายความว่าสถานนางโลมหรือว่าแหล่งแพร่เชื้อเหล่านี้เริ่มมีปริมาณเพิ่มมากขึ้นครับจนถึงต้องควบคุมครับ มีข้อระบุว่าในปี 2492 เนี่ยมีสถานโสเภณีจดทะเบียนอย่างถูกต้อง 99 สำนักครับมีหญิงบริการกว่า 400 คนนะครับต่อมาเนี่ยมีการออกกฎหมายยกเลิกโรงยาฝิ่นเมื่อ 2501 ครับและก็ยกเลิกการตั้งสถานโสเภณีในยุคของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นะครับเพราะเชื่อกันว่าสถานบริการเหล่านี้คือแหล่งรวมของเหล่ามิจฉาชีพโจรผู้ร้ายครับ ทั้งสถานนางโลมโรงน้ำชาสถานเริงรมย์รูปแบบต่างๆนั้นเนี่ยมีการควบคุมการบริการอย่างจริงจังเมื่อปี 2509 นะครับโดยรัฐบาลเนี่ยได้ออกพระราชบัญญัติสถานบริการพ.ศ. 2509 ครับเพื่อควบคุมให้บริการในรูปแบบต่างๆเหล่านี้โดยเฉพาะการบริการทางเพศที่มาในรูปแบบต่างๆครับ มีบางมาตราที่บ่งบอกอย่างชัดเจนถึงสถานเต้นรำ รำวง รองเงงทั้งประเภทที่มีและก็ไม่มีหญิง partner บริการครับสถานที่มีอาหารสุราน้ำชาหรือว่าเครื่องดื่มอย่างอื่นโดยมีหญิงบำเรอสำหรับบริการลูกค้าหรือมีที่สำหรับพักผ่อนหลับนอนเนี่ยหรือว่ามีบริการนวดให้กับลูกค้ารวมไปถึงสถานนวดอบตัวสถานบันเทิง แต่กฎหมายที่ออกมาก็ไม่สามารถควบคุมการเติบโตของหญิงบริการและสถานบริการต่างๆได้เลยล่ะครับเพียงแต่ทำให้รูปแบบการขายเนี่ยแตกแขนงออกไปมากมายครับโรงน้ำชาที่ซบเซาไปจากถนนโลกีในอดีตก็กลับไปผุดอยู่ทั่วไปย่านพระโขนงลำสาลีสะพานควายแล้วก็ไกลออกไปจนถึงรังสิตเลยนะครับแต่ว่าบริการเนี่ยกลับแตกต่างออกไปจากยุคที่หญิงจีนเฟื่องฟูหรือว่าโสเภณีไทยยุคแรกครับกาน้ำชาก็หายไปจากห้องพิเศษครับเปลี่ยนเป็นขวดโซดาครับหมอนกระเบื้องก็กลายเป็นหมอนฟูกธรรมดาครับหมอนวดมือดีและสาวบริการก็กลายไปเป็นโสเภณีที่มีอายุตั้งแต่ 13 ปีขึ้นไปเลยนะครับเรียกได้ว่ากลายเป็นแหล่งโสเภณีเด็กไปโดยปริยายเลยครับ คุณผู้ฟังครับแม้ว่าการเวลาเนี่ยจะพัดพาสีสันแห่งอดีตให้เลือนลางไปแล้วนะครับแต่ว่าเรื่องราวของบางกอกยามราตรีเนี่ยยังคงสะท้อนถึงวิถีชีวิตและก็ความเปลี่ยนแปลงของเมืองแห่งนี้ไม่ว่าถนนสายโลกีจะเหลือเพียงเงาจางๆนะครับหรือว่าถูกกลืนไปกับมหานครสมัยใหม่แล้วก็ตามครับความทรงจำที่ถูกซ่อนไว้ในตรอกซอกซอยเนี่ยยังคงเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ครับที่ไม่อาจจะลบเลือนได้ครับเสียงหัวเราะเสียงดนตรีและก็เงาของผู้คนในคืนวันเก่าๆเนี่ยยังคงก้องอยู่ในความทรงจำของบางกอก ไม่เสื่อมคลายเลยนะครับ ขอบพระคุณที่กรุณาติดตามคนติดเล่านะครับ ช่องทางการสื่อสารทั้งหลายเนี่ยผมแนบไว้ในกล่องข้อความด้านใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ขอบพระคุณสำหรับทุกความคิดเห็นข้อมูลและก็ข้อติชมด้วยครับ รูปประกอบเรื่องราวในแต่ละตอน ผมโพสต์ไว้พร้อมคำอธิบายเพิ่มเติมใน Facebook Page คนติดเล่าแล้วนะครับ ตามไปเยี่ยมชมพูดคุยเพิ่มเติมกันได้ครับ ลองไปกดติดตามกันดูนะครับ วันนี้คนติดเล่าลาไปก่อนครับ ผมปิงปอง สวัสดีครับ